สวัสดีครับ วันนี้มาต่อเรื่อง GXR อีกนิดนึงนะครับ พอดีวันนั้นคุยไปยังไม่หมด แล้วก็ไปเจอโมดูลที่ตอนนั้นนึกว่าขายไปแล้วก็คือโมดูลนี้นะครับ เป็น โมดูลที่เรียกว่าS10 นะครับ S10 จะเป็นเทียบเท่ากับ full frame ที่ 24-72มิลลิเมตร f 2.5 ถึง 4.4 นะครับ แต่ว่าเป็นเซ็นเซอร์ขนาดเล็ก แล้วก็มีการสั่นด้วยนะครับ โดยการ Shift Sensor ซึ่งถือว่าก้าวหน้ามากถ้านับไป 16 ปีที่แล้วนะครับ จริงๆ ไอ้ที่ขายกินไปตอนนั้นคือเป็นโมดูล P10 ครับ เท่ากับ 28 300 แต่ว่านั้นเซ็นเซอร์มันจะเล็กก็เลยไม่ค่อยน่าใช้นะฮะ ทีนี้ส่วนมากที่ผมถือไว้ในมือเนี่ยไอ้3ตัวนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์ขนาด APS-C ซึ่ง 12 ล้านพิกเซลนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ macro ระยะ normal นะฮะ อันนี้จะเป็นเลนส์มุมกว้างประมาณสัก 28 มิล แล้วก็อีกโมดูลหนึ่งก็คือเป็นเมาส์ Leica M นะครับ เมาส์ Leica M ใส่เลนส์ Leica M นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นซูม compact สักอันหนึ่งที่เก็บเอาไว้ใช้นะฮะ หาเจอแล้วครับด้วยความมันเล็กมันหล่นอยู่ก้นตู้ ทีนี้อยากจะมาบอกว่า จริงๆแล้วหลังจากที่ออกมาหลายปีเหมือนกันนะครับGXR เขาก็ออกโมดูล A16 ออกมา A16 เนี่ยจะเป็นโมดูลขนาด APS เหมือนเดิม แต่ว่าได้ไฟล์ขนาด 16 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นซูมที่มันค่อนข้างกว้างนะครับ ก็เป็น normal zoom แหละครับ ไม่ถึงกับกว้างมาก จะได้เท่ากับ 24-85มิลลิเมตรนะฮะ ทีนี้ มัน ต่อมาก็คือบริษัท Ricoh เนี่ยถูกขายให้ Pentax แล้วพอ Pentax เขารับไปเนี่ยเขาไปหยุดโปรเจกต์นี้นะครับ เพราะว่าปกติก็จะมีแฟนคลับที่ตามกล้องชุดนี้พอสมควร ทุกคนก็มีความหวังว่าเดี๋ยวหลังจาก A16 จะมีอย่างอื่นตามมานะครับ แต่ปรากฏว่าพอ Pentax ซื้อ Ricoh ไปแล้วก็หยุดพัฒนาโปรเจกต์นี้ไปเลย ก็จึง ทุกวันนี้ก็กลายเป็นของสะสมนะฮะเป็น อุปกรณ์ที่ discontinue ไปทั้งหมดนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ในตลาดก็จะเป็นมือ 2 ครับ ราคาไม่แพงเล่นได้นะครับ ของเล่นเป็นของเล่นที่สนุกมากครับRicoh GXR ครับ